สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับผมในเกม BattleBit นะครับ เป็นเกม <laughs> แนวภาพแบบ <laughs> ตัวเกมก็จะแบบกราฟิกก็จะกากๆหน่อย เอาละครับ ก็ มาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรา จะเล่นอะไรดี อุ๊ย เลย อ่า มาแล้วนะครับ อุ๊ย airdrop airdrop คล้ายๆกับ Battlefield เลยนะครับเกมนี้ เออ แตกหนึ่งอุ๊ย <laughs> โอ้โห ถึงบอกครับมัน อ้าวมีเพื่อนช่วยด้วย โอ้โห ดีมาก ดีมาก มีเพื่อนฮิวให้ด้วย แจ๋ว มาอีกทีดิ อุ้ย มึงโดดลงมาต่อ <laughs> ต่อตากูเลย เอ่อ หาที่ลง หาที่ลง เอาลงไม่ได้เหรอเนี่ย ลงดิ จัดไป มาแล้ว เสียงวิทยุก็ อ่า เอาติดติดอะไรวะเนี่ย เอาเพื่อน โอ้โหปะโถเอ้ย อุ๊ยอุ๊ยเยอะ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  อุ๊ยอุ๊ย เกือบแตก หน้าเทาเลยทีนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่จะวาง <laughs> เอา ไม่ใช่ กดฮิวยังไงวะ กดฮิวดิเฮ้ย <laughs> กดไม่ได้ เอา กดสามเอา เอามันฮิวแล้ว เพื่อนฮิวแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอื้อหือเจ็บ เจ็บ เจ็บ อื้อหือ แตกจนได้ <laughs> เพื่อน โอ้โห ไม่รอละ ไปละ <laughs> เฮ้ย ดนใครวะน่ะ อุ้ย เอ้า จบแล้ว <laughs> แพ้ไปเลย ก็อย่างที่บอกครับเกมนี้มันสามารถแบบ แต่งตัวได้นะครับ โอเค เดี๋ยว ขออีกสักแมตช์หนึ่งแล้วกันมา เอาแล้วครับ ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ขออีกสักเกมหนึ่ง ทำไมมันเฮ้ยมันใช้ เอ็ม พี ห้า ได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้คนเยอะอยู่ เดี๋ยวรอเกิดรอเกิด อื้อหือด่านนี้มืดจัด เปิดไฟฉายยังไงวะ เอาติดอะไรเนี่ย เอาละไปละ โอ้โห ยังมืดเลย ใครยึดก่อนได้เปรียบแล้ววะ ต้องขออภัยจริงๆนะ <laughs> มืดจัดๆ เออ ได้ได้ เออ เอาละ ได้ละ อืม เฮ้ย เฮ้ย มันเห็น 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 มี night vision หรือเปล่าวะ night vision ไม่มีด้วย เออ มี night vision นี่วะ ไม่แตก มี night vision นี่วะ อุ๊ย ด้านหลัง <laughs> เอาว่ะ ไม่ลงไม่รอมันละ ไปด้วย ตามเพื่อนไป ตามเพื่อนไป ตุ๋ยดากมัน เอ้ย เฮ้ย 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 มันยึดอยู่ มันยึดจุด B อยู่ เฮ้ย มือสไนด์นี่ว่ะ เฮ้ย เอา เอา อย่าแอบเนาะ แตกวะเนี่ย เฮ้ย สไนเหรอ เสียงใครวะ เสียงใครปะ โอ้ เพื่อน โถ่เอ้ย semi-auto เออ ขอบใจ ขอบใจ thank you thank you ไร จุด A เราโดนยึดอะ ไม่มีใครอยู่เลย เฮ้ย โอ้โห เจ็บเลยทีนี้ มันหมอบยังไงวะ อ๋อ กด C นี่หว่า A ยึดไปแล้ว โดนยึดไปแล้ว นั่นไง ว่าแล้ว ตาดีเหลือเกินพวกมึง <laughs> ช่วยกูด้วยครับ เออ มัน ไม่ได้ดิ มันน่าจะไม่มีใครมาแล้วมั้ง เออ มันแชงได้เปล่าวะ อ้าว เราเป็นทหารแล้ววะเนี่ย ไหนดูดิ เออ เราได้ เฮ้ย อื้อหือ เฉียด จะลงยังไงวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย มึงพากูขึ้นมาทำไมวะเนี่ย แล้วกูจะลงยังไงครับ โอ้โห ช่วยด้วย อ้าว โอ้โห ตรงนี้ทางลง ปะโถ ลงไปเรื่อยๆครับ โอ้ย เวียนหัว <laughs> บันไดมันจะสูงไปไหน เสียงอะไร โดดลงไปแล้ว เจ็บแน่นอน อู้ เฮ้ย เดี๋ยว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  เออ ว่าแล้ว เอ้ยเอ้ย โยนอะไรวะเนี่ย <laughs> อื้อหือ <laughs> มันควันนี่ว่า ปะโถเอ้ย เออ เรา พี เก้าสิบ นี่หว่า ลอง Assault Rifle ดิ เอาแตกแล้วไอ้เนี่ย ไม่ได้ ขอใหม่อีกที เออ เออแตกไปดิ มาละหนึ่งตัว ตุยดากมันตุยดากมัน อ้าวแตกไปแล้ว เสียงเท้าเยอะไปหมด <laughs> แยกไม่ออกเลยว่าเสียงใครแตก แตก แตกไปดิเออ หิวให้หน่อยครับลูกพี่โอเค <laughs> สวยต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนั้นแหละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันล่อเลย <laughs> มาละมาละมีใครมาช่วยไหมจะมีใครมาช่วยไหม มีใครมาช่วยไหมเพื่อนช่วยกูด้วย โอ้ไม่ใช่เพื่อนนี่หว่า เพื่อนช่วยกูด้วยเออนั่นแหละ ช่วยกูหน่อยเพื่อนเออ <laughs> ดูหน้าตามดิเฮ้ยเออขอบใจขอบใจเพื่อน thank you หลาย ไปละ เออ วิ่งเข้ามาโง่ๆก็แตกเลย อุ้ยมันไม่แตก <laughs> ปืนอะไรวะเนี่ย <laughs> เก็บหมดเลยอะ อ้าวอ้าว เอาดิ กูยิงไว้ก่อนละเดี๋ยว <laughs> ไปละ อยู่นานไม่ได้ครับ นั่นไง เฮ้ยเพื่อนเพื่อน มึงมาพันกูตรงนี้เลยเหรอวะ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องไปเอาไฟฉายออกไปแล้วเนี่ย อุ๊ยอุ๊ย เจออะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเพื่อน ไม่ได้เราจะพึ่งเพื่อนอย่างเดียวไม่ได้เร็วๆเร็วๆเออ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถอยละ เออเอ้ยอีดอกอือหือ <laughs> เพื่อนมึงก็ <laughs> เฮ้ยกูต้องถอยแล้วว่ะ ไปละ ไปก่อนเพื่อน ใครตามมากูมาวะหิวให้กูหน่อย <laughs> อุ้ยนั่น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 มันไปแล้วมันไปแล้ว เอ้ย อ้าวแตกเฉย <laughs> ว่าจะไป last kill สักหน่อยไหม ขอบใจครับ กดพูดยังไงวะ แล้วกด ยัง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  เฮ้ยทำไมยิงโอ้โห น่าจะ semi-auto full auto ไปเลยทีนี้ กลัวอะไรเล่า กลัวอะไรเล่า <laughs> โอ้ย อ้าวปลดล็อกอะไรมาเนี่ย <laughs> อ้าวเลเซอร์แจ๋วเลยสิทีนี้ ตามเพื่อนไปตามไป ไปยึดบ้านมัน ไปยึดบ้านมันไปยึดบ้านมัน เฮ้ย ออกนอกพื้นที่ก็ไม่ได้เหรอเนี่ย มึงอย่าเปิดไฟฉายดิ ใครก็ไม่เปิดไฟฉายไอ้บ้า เอาตกใจ โตตกใจหมดเลยกู <laughs> เฮ้ยนั่นไงว่าแล้ว ขอโทษ เอ้ยยึดขึ้นมายึดขึ้นมา สวย ไม่ต้องรอแล้วเพื่อนกูไปเกิดใหม่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ <laughs> เกิดมาก็แตก เฮ้ยเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วมอบมอบมอบเพื่อนมอบเออ <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋วละ แอบก่อนแอบก่อน ทางนี้เพื่อนทางนี้ทางนี้มึงอย่าไปอยู่ตรงนั้น <laughs> แตกไหมนะมึงอะ เอา อะไรวะขนาดหมอบอยู่นะมันยังมันยังเห็นได้อะ เอา เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ววะ เออไอ้นี่มันฉลาดเว้ย ชุบปั๊บยิงปั๊บ โดนแน่วันนี้ กี้ลอยตูดใช่ไหมเมื่อกี้ เอาเฮ้ย เอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ snipe มันโดน snipe นี่หว่าโถ่เอ้ย แตกเลยกู <laughs> ไม่ต้องช่วยแล้วเพื่อน กูไปแล้ว ไหนวะ อยู่ไหนกันหมดวะ เกิดยัง เกิดบ้างเถอะ กูเอง มึงจะยิงทำไมหรอ <laughs> ใครเนี่ย เพื่อน โถ่เอ้ย อือหือ เพื่อนชุบกูหน่อย หิวเองก็ได้วะ มา <laughs> กูหิวแล้วเพื่อน ขอบใจมาก โดนยิงโดนยิง ยิงจากไหนวะ ไปแล้ววะ ไปแล้ววะ โดนอยู่ ไม่ได้วะ อุ๊ย มันเห็นได้ยังไงวะ <laughs> ดูดิ ยิงทะลุเลยเนี่ย อ่ะนะ เพื่อนก็ชุบไป เออ แอบแล้วเพื่อน กูแอบแล้ว เออ ไปแล้วว่ะ ยิงอะไรก็ไม่รู้ ดูสกอร์ดิเนี่ย ต้องไปเอาไฟฉายออกแล้วว่ะ ต้องหาทางลง ต้องหาทางลงก่อน มันจะลงทางลัดดีไหมเนี่ย เออ นั่นไง แตกไวมากเลยอะ แป๊บเดียว ไปเกิดใหม่แล้วกู มา อีกทีดิ เกิดสักทีดิ ไม่เกิด ไม่ยอมเกิดยังไงวะ เออ เกิดแล้วมาละ อ เพื่อนโอ้โห ไม่ยิงตรงนี้วะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แตกหน้ากูเลยอ่ะ เพื่อนอีกแล้วโอ้โห ไหนวะเนี่ย อ้าว กำลังไปชุบให้เพื่อน เออ ต้องอย่างนั้น <laughs> แตกหมดเลย เอาละมาดิมาดิ อย่าเพิ่งแตกนะมึงเออ มา ไหนดูดิ ตุยดากมัน นี่ ยิงจากไหนแล้วครับเนี่ย ตรงนี้ ปลอดภัยไหมเนี่ยอยู่ตรงนี้ได้ปะเนี่ยเออยึดได้แล้ว เอาติดติดอะไรแล้วเนี่ย ไปต่อไปที่ต่อไป เอาเหี้ยเพื่อน <laughs> นั่นไงกูว่าแล้ว ใจเพื่อน <laughs> เกิดใหม่ละกัน ไม่ใช่ เออ จะมาต่อยตูดมั้ง โดนต่อยตูดเข้าแล้ว ตรงนู้นตรงนู้นโดนยึดแล้ว เอาไปกินซะ ใครเป็นใครโยนไว้ก่อนละ <laughs> ใครวะแวบนั่นไงว่าแล้ว เฮ้ยเพื่อนขอบใจมาก thank you ไร เออ เออแตกไปดิ โอ้ยมาเด้อมาเด้อเอ้ยเพิ่งได้สักตัวหนึ่ง <laughs> หน้าเทาไปดิกูมา เพื่อน ใจเย็น เออ นั่นไงว่า ต้องไปเกิดใหม่ ตรงนี้ก็ได้อะมา มีที่ยืดอีกไหมเนี่ย เสียงใครวะ เอาไปกินซะ เออ เสียงเสียงใครวะเสียงใครวะ เสียงอะไรที่ไหนวะเนี่ย เสียงเพื่อนนะเนี่ย ไม่โดน <laughs> ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ ขึ้นด้านบน เออแตกไปดิ ใครอยู่ด้านบน เอาไปกินอีกสักลูก แตกแน่นอนไม่แตก <laughs> ไหนวะ กูโดนอะไรครับเนี่ย ซี โฟร์ <laughs> อ้าวเพื่อนไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โหแตกเยอะชิบหาย เอาละ เดี๋ยวเกิดใหม่เลยแล้วกันมา สวัสดีเฮ้ย ขอเกิดหน่อยดิ เออเกิดแล้วเว้ยมา เฮ้ยตรงนู้นโดนยึดแล้ว อุ้ย หืม ยิงมาจากไหนวะ ระแวงทั้งหน้าทั้งหลังเลยทีนี้ <laughs> เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วระวังนะมัน ต้องเปิดปะไม่เปิดไม่ได้ฮะ มืดจัด ใจมากเพื่อน มันเห็นได้ยังไงวะ เฮ้ย <laughs> เกินไปหัวหน้า อ๋อ ไอ้นั่นมันหมอบปะโถเอ้ยว่า อ๋อ มันเล่นอย่างนี้ <laughs> เออ แตกไป <laughs> เจองูนี่หว่า ว่าทำไมมัน ดูดิจะจ๊ะเอ๋กันป่ะ ขึ้นไปล่อมันด้านบนเลยดีไหมเนี่ย สไนใช่ไหม อ้าว สุด ไหนวะ เฮ้ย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  ต้องลงแล้ววะเฮ้ย โอ้ หิวกันหิวกัน ได้ไม่ได้ตรงนี้ หิวแล้วเพื่อน ไม่ใช่ ตกใจหมด เอ้า อะไรเนี่ยแพ้เฉย <laughs> เอ่อ โอเคครับผมก็สำหรับ คลิปนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกด ติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย